สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองวันนี้พามาดูพืชเศรษฐกิจปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือกระท่อมครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่ดูแลต้นกระท่อมตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกุเฮงศรีบุญยแก้ว กระท่อมชุมพรครับ
อ่าสายพันธุ์ชุมพรเหรอ
สายพันธุ์ก้านแดงชุมพรแท้เลยครับ
นี่ของแท้เลย
ครับผม
นะแล้วก็อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อายุประมาณห้าปีครับ
ห้าปี ที่เรายืนนับอยู่มีประมาณกี่ต้น
เอ่อห้าต้นครับ
ห้าต้นอายุประมาณห้าปีทำเงินได้พอสมควรเนาะ
ครับผม
ทำเงินจากต้นกระท่อมอายุห้าปีจากอะไรบ้างยังไง
จากขายใบนะฮะแล้วก็ขายกิ่งตอน
อืมนะครับขายใบและกิ่งตอนนี่ใช่ไหมฮะนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมนี่ฮะกิ่งตอนครับ
อืมถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆครับ นะฮะนะและที่สำคัญครับ นะฮะแตกยอดแล้วก็ใบสวยแบบนี้นะครับใช้อะไรครับ
ใช้ โฟร์ทรี ครับ
อ่าเอาโฟทีมาใช้
ฉีด ฮะแล้วก็ ฉีดครั้งเอ่อสิบห้าวันครั้ง
อืม
ครับผม
อ่าปริมาณปริมาณปริมาณ
ปริมาณประมาณหนึ่งช้อนผสมน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ่าเอามาฉีด
ครับผม
อ่าก็จะได้ใบกระท่อมที่แตกใบแตกยอดแบบนี้
ครับผมใบหนากรอบ
อืม
สวย
อืม
ฮะใบใหญ่มากครับผม
อ่าเคี้ยวอร่อยแน่นอน
เคี้ยวอร่อยแน่นอนฮะชุมพร
<laughs>
กระท่อมชุมพรนี้เขาบอกว่ายันมาก
เอออ่ายันมากแปลว่าอะไรฮะ
คือมีสารออกฤทธิ์ที่ค่อนข้างรุนแรง
อืมนะครับก็คือ
คอกระท่อมนี่ชอบมากครับ
อ่าโอเคก็คือถูกใจคอกระท่อมว่ากันเถอะ
ครับผม
อ่าเพราะเนื่องจากว่าถ้ายิ่งใช้โฟทีแล้วมันจะทำให้ยันมาก
ฮะ
นะ
ก็คือสารจะยิ่งเยอะแล้วก็ลองดูดูใบได้ก้านได้ได้เลยฮะนี่คือก้านแดงมากเลยฮะ
ฮะ ความเข้มของก้านนี่ชัดมากเลยนะ
ความเข้มของก้านชัดมากเลยครับ
อืมนะครับ อ่าแล้วแล้วการดูแลบำรุงนี่ปัจจุบันนี้อ่านอกจาก โฟที แล้วใช้อย่างอื่นด้วยไหม
เอ่อใช้อะมิโนเลสครับ
อ๋อเอาเอามิโนเลสมาใช้ด้วยเหรอ
ครับผม
อืมยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ฉีดเพื่อที่จะทำให้ ต้นมันสมบูรณ์มากขึ้น
อืม
นะฮะใบใบก็จะหนาขึ้น สมบูรณ์มากขึ้นนะฮะ
โอเคครับอ่ะถือว่าแสดงว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเราสามารถดูแลพืชเศรษฐกิจนะครับที่เรียกว่า ต้นกระท่อมใบกระท่อมเนี่ยนะครับได้เหมือนกัน
ได้ดีเลยครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่เปิดสวนนะครับเปิดสวนกระท่อมห้าต้นทำเงินมหาศาลนะครับให้กับพวกเราได้มาเยี่ยมชมกันและพูดคุยกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม